สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม หมายเดิมครับ ทุ่งนายิงไม่ได้แล้ว นกมาชอบมาเกาะตรงเนี้ย ต้นเนี้ยกับต้นเนี้ยสองต้นเนี้ย ต้นนี้ไม่ไกลหรอก ประมาณยี่สิบเมตรได้มั้ง แต่ต้นนู้นเนี่ยประมาณสามสิบห้าเมตรได้ ชั่วโมงเดียว จะหกโมงแล้วห้าโมงแล้ว มาดูดิผมจะได้กี่ตัว มาลุ้นดูว่าจะได้กี่ตัวครับ ไปลุ้นกันครับ ไกลเกิน เก็บนกกันครับ อยู่ไหนเอ่ย นกกระปูด ตรงไหนเอ่ย หายไปไหนวะ อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่อะ เขาชวา เก็บนกครับ ไม่ยอมเข้ามาพร้อมกัน ยิงทีละตัวเก็บทีละตัว อยู่ไหนล่ะ ตีลังกาลงมาเนี่ย ไหนวะ หายไปใส โอ้ยเจอแล้วครับ อืมซุกอยู่ใต้เนี่ย เละเลยตัวนี้ เข้าก็เข้าพร้อมกันเลยนะ สองตัว สองตัว สองสามตัวแล้วมั้ง ยิงตัวหนึ่งอีกตัวก็จะบินหนีนะ เดี๋ยวก่อน อืมบังเลย ดูดิ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แมวไปกินแล้วมั้ง ยิงได้ตัวเดียวอีกตัวก็บินหนี สองสามตัว ถลาลงมาตรงนี้ เดี๋ยวหานกแป๊บหนึ่งครับ หาไม่เจอเลย ตกลงมาตรงนี้ ขนยังอยู่เลย แมวแน่ๆเลย ช่วงตอนยิงเห็นแมววิ่งอยู่ ตรงเนี้ย แหงเลย แมวไปแล้ว อดเลย ไล่หาตัวใหม่ครับ สรุปแล้วหาไม่เจอครับ ตะวันตกดินแล้วครับ สงสัยต้องพอละ ได้หลายตัวอยู่ครับ ถอนขนเรียบร้อย ถือว่านกมาเกาะดีอยู่นะครับ นกกวักร้องเต็มเลยแถวเนี้ย ดูข้าวด้วยเนาะมีแต่หญ้า คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม